แม่บอกว่า 5 กิโลนะพิมพ์
ไม่ไหวก็ต้องไหวนะ
พี่ลูกอม เอาไปพ่อ
เฮ็ดมาไว้ให้คนเบิ่งแล้วก็เป็นหมองหาเห็ดของเฮา
เราจะต้องได้เดินอีกคือขึ้นไปบนนู้นครับ
โอ้ my god ก็ไม่เท่าไหร่นะ
แต่มันมืด
วิวสวยมากพี่ลูกอม เย้สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่
นครผาดงมะไฟไม่ไปไม่รู้ค่ะ
ค่ะนี่ทีม connect.syni นะคะ เรามาร่วมทริปที่ดงมะไฟค่ะ เรามากันทั้งหมด 5 คน 5 สาว คนแรกเลยคือไนท์ค่ะ
ลูกอมค่ะ
ข้างหลัง
ค่ะ
ทางด้านซ้ายเรา
พิมพ์ค่ะ
และมีอีกหนึ่งคนค่ะ ที่เขากำลังแอบถ่ายรูปเราอยู่ตอนนี้
เขาถ่ายอยู่เหรอ
ถ่ายอยู่นี่ไง
สภาพ
สวยพี่ตา
สวยตื้นสวยวันนี้
เริ่มออกเดินทางของทริปเราแล้วค่ะ แล้วแม่มาเป็นไกด์เหรอ
ได้อยู่
เป็นหมายถึงว่า มาแนะนำสถานที่มาพาเดิน
ประมาณ 5 กิโลได้
หมายถึงเราเดิน 5 กิโลเหรอ
ไหวไหม
แม่ไหวหนูก็ไหวแหละ แม่บอกว่า 5 กิโลนะพิมพ์
ไม่ไหวก็ต้องไหวนะไหวก็ได้
ตอนนี้นะคะเราก็เดินชมเส้นทางศึกษาธรรมชาติค่ะนี้นะคะ เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศมาฝากค่ะ ทางค่อนข้างจะพิเศษนิดนึงนะคะ เป็นถนนลูกรังค่ะ
คือมาสำรวจพื้นที่กัน มาเดินมีพ่อเปียกมีพ่อ
ควร
พ่อควรแม่ยอดนะคะแม่แอดเป็นไกด์ตอนแรกว่าป่าเนี่ยตรงไหนมันน่าสนใจบ้าง เพื่อที่มาทำ mark จุดไว้ว่าพอเดินแล้วเนี่ยระยะทางมันโอเคเนาะมันมีระยะไกลแล้วก็ระยะใกล้ได้ด้วย
มองนี้เขาเอิ้นว่าอันกลุ่มอนุรักษ์ป่าชุมชนเขาเหล่าใหญ่ผาจันไดผู้ใดเป็นคนอนุรักษ์ป่าเป็นมักป่าเฮ็ดมาไว้ให้คนเบิงแล้วก็เป็นมองหาเห็ดของเฮาเมียงเกิดขึ้นเฮาเลยก็เฮ็ดเป็นป่าชุมชนบ่ให้ผู้ใดตัดถ้าตัดนี่ก็ต้องขอคณะกรรมการเพราะว่าเฮายันตัวเมียงให้เมียงออก
คุณแม่บอกว่าหน้าฝนนะคะ มันจะสนุกมากกว่า เพราะว่าเรามีเห็ดในป่าด้วย แล้วก็มีดอกกระเจียวให้เราชมด้วยนะคะ
แมลงทับ
ใช่ครับ
เป็นครึ่งทางที่ เหนื่อยนะ
แต่ดีที่อากาศมันไม่ร้อนมาก เดินได้เรื่อย
แต่ถ้ามาหน้าร้อนน่าจะได้พักบ่อยครับ
ๆ ร้อนมาก
ที่นี่ถ้าร้อนก็ร้อนมากครับ ถ้าหนาวก็หนาวมาก
นี่แค่ครึ่งทาง ทั้งเส้นทางมันรวมแล้วกี่โลนะ
ประมาณ3 กิโลครับ
3 โลแรกแม่บอก5
ถ้าเดิน5น่าจะได้อ้อมไปอีกไกล
อ๋อถ้า5มันต้องอ้อมใช่ไหมเป็นไง
ดี อากาศ
ให้อากาศมันเดินง่าย
ใช่อากาศมันเดิน
ลูกอม
อีก200 เมตรใช่ไหม200 เมตรมา 5 นาทีแล้ว ถึงแล้ว เย่
ต่อไปเราจะไปเที่ยวที่ผายากัน
ที่จะพาไปนี่เป็นอีกที่หนึ่ง
ใช่ครับเพราะว่าเราไปทั้งสองที่นั่นแหละครับ
อ๋อไปสองที่เลย ไปถ้ำพระแล้วก็ขึ้นไป
ถ้ำเสือ
ไปถ้ำเสือ
ที่นี่คือผายาครับคือแต่ก่อนน่ะภูเขาลูกนี้อ่ะมันมีต้นยาสูบครับต้นบุหรี่ครับแล้วตรงจุดที่เรายืนอยู่นี่คือภาพเป็นสีครับ
เสือน่าจะเป็นน้องเอวานะคะเนี่ยหน้าตาดูไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่
ในถ้ำนี้ยังเหลือวัตถุโบราณอยู่เขาเลยไม่เปิดครับเลยไม่ได้เปิดให้คนเข้าไปเพราะว่าแต่ก่อนตอนที่ยังไม่มีกรงเหล็กครับมันมีคนเข้ามาขโมยออกเอาของออกไปขายครับแล้วทีนี้คือหลวงพ่อที่นี่เขาก็เลยปิดไว้เราจะต้องได้เดินอีกคือขึ้นไปบนนู้นครับไปดูพระอาทิตย์ตก
วันไหน
วันนี้ครับ
โอ้ my god
แต่จะได้ไปพักก่อนที่บ้านพ่อเปียก
ที่บ้านพ่อเปียกแต่ว่าตอนนี้เราต้องเดินลงจากนี้ให้ได้ก่อนถูกไหม
ใช่ครับ
อันนี้ก็ทำอะไร
คือจะขุดปู
โอ้ยนอนขอจับหน่อย
เขาบอกว่าให้เอาปูหนีบจมูกไว้แล้วก็บอกว่าปวดขี้แล้วมันจะปล่อย
ลองดูเหรอ
ลองดูอ่ะมาลองดู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสู้กันสู้กันนี่ใครใหญ่กว่า
เฮ้ย
เราใหญ่กว่าพี่ตา
ขึ้นไปดูพระอาทิตย์ตกมันมีชื่อเรียกว่าตรงเนี้ยเมืองเก่าที่เคยระเบิดเหรอที่เขาระเบิดเมืองกี่เมตรนะ
ประมาณ100
100 เมตร100 เมตรแบบจริงๆหรือ100 เมตรแบบกำลังใจแต่แสงสวยมากเลยในกล้องอะวิวสวยมากพี่ลูกอมอาหารมื้อเย็นของเรา อ้าวมีปลาทูด้วย เปิดวันที่2แล้วฮะทริปวันที่2เขาแบ่งออกเป็น2ทีมเดี๋ยวทีมเราจะไปเริ่มที่ถ้ำบาดาลถ้ำบาดาลใช้เวลากี่นาทีอะพ่อ
แล้วแต่เราจะ
แล้วแต่เราน้อยสุดกี่นาที
น้อยสุดก็30 นาที
มากสุดละจ๊ะ
ชั่วโมง
ชั่วโมงโอเคเห็นเยอะมาก อุ้ย
ขาดไผไอ้ตาล
รอด้านล่างกับพี่ออน
ก่อนนี้มันผู้ใดเคยเห็นเลย คนในพื้นที่นี่ก็บ่รู้จักจักคนเฮามาตั้งเองเป็นหยังคือชื่อถ้ำเมืองบาดาลเพราะว่าลงไปแล้วความสวยงามมันสิคั่นห้องเป็นห้องเป็นห้องไป แล้วก็มีอยู่10ห้องไล่เบิ่งแล้วความลึก91เมตร
อันนี้เบิ่งหน่อยไหม
เพราะฉะนั้นมาเราจะพาเข้าไปชม
เอาไปพ่อ ต้องใช้สองมือละ
ห้องที่3จะเป็นปะการังภูเขาคล้ายดอกปะการัง
พอถ่ายแทนแล้วตอนนี้
ขยับมาขยับมา
ไม่ใช่จ้ะ ไปตากล้องจำเป็น
เราจะลงอีกบันไดหนึ่งนี่จะเป็นบันไดที่2อันนี้ก็พวกนี้ก็พ่อแหละมาทำ
พ่อเป็นคนสำรวจเนี่ยใช่ป่ะพ่อเปียกอะ
สำรวจแล้วก็มาทำเอง
แน่ไปกับพื้นโอ้ my god พ่อต้องให้กำลังใจเรื่อย
ๆเก่งแล้ว
อุ้ย
ใจให้ถึงมาที่นี่ตั้งใจให้ถึง ขยับขาตามมาระวังหัวด้วยระวังหัวไม่ติดนี่จะเป็นห้องที่4อันนี้เขาเรียกห้องแอร์
มันจะเย็นหนูลืมเลขห้องไปหมดแล้วตั้งแต่ลงบันไดนั้นก็จำอะไรไม่ได้ละพ่อหนูฝากอีกรอบ
ขึ้นยกตัวขึ้นยกตัวขึ้นแล้วเกาะ
เกาะด้านนี้เหรอจ๊ะ
เกาะด้านนี้
ห้องที่5
นี่ห้ามจับเนี่ย
ก็คือห้ามแตะมัน
ห้ามแตะมันเพชรมันจะตายแล้วก็หินก็จะไม่งอกพวกนี้ก็จะก่อตัวขึ้นใหม่เหมือนกัน
อ๋อนี่มันกำลังจะเกิดใช่ไหมจ๊ะ
กำลังจะเกิดอันนี้จะเป็นห้องที่7จะเป็นพระธาตุสิมลีจะไม่มีผุดที่ห้องอื่นมีห้องนี้ห้องเดียวอันนี้จะเป็นห้องที่8นี่นะความอลังการของเขาหินงอกหินย้อยโดยธรรมชาติหินงอกหินย้อยอันนี้มูลค่ามากมายเมื่อเวลาเขาได้ระเบิดหินได้มือใดซุ้มนี่เขาสิถูกออกส่งต่างประเทศไปให้ซุ้มเศรษฐีไปขายแต่ละชิ้นว่าแม่นหน่อยๆบาทซุ้มเมืองหินจึงอยากได้
ห้องที่10แล้ว ห้องสุดท้ายแล้ว
เป็นไงบ้างครับ
ก็ไม่เท่าไหร่นะ แน่ไปกับพื้นพ่อหนูฝากอีกรอบ
ขึ้นยก
ไม่ถ่ายอะไรอยู่เหมือนกัน
ทำไมมันมืด ทำไมมันมืดแสงไม่มี
แสงมันไม่มีมันก็เลยจะมืดๆหน่อยโอเคกลับแล้วนะต้องออกยังไงนะ
นี่ไงพี่
อ๋อนี่รู้นี่ ตกใจคิดว่าต้องปีนนี่ขึ้นไปแล้ว
ปีนั่นก็ได้นะพี่
โอ้ไม่เป็นไรพี่ออกทางนี้ดีกว่า พี่ดูสภาพ นี่คนที่รออยู่ข้างนอก
เพื่อนไม่สดใสสุดๆ
ทำไมพี่ตันถึงไม่ขึ้นไปคะ
อยู่ดูการเฝ้าของกระเป๋าก็ใครจะมานะคะก็ adventure สุดๆไปเลยมันมี adventure กว่านั้นอีกเนี่ยทำน้ำรอดอ่ะ
เราจะได้ไปไหม
ได้ไปไหม
จำไม่ได้อ่ะ
จำไม่ได้ใช่ไหม
จำไม่ได้ว่า2 ปีแล้วจำได้ว่าหลายถ้ำมากๆแล้วสภาพกางเกงยีนก็ไม่เหลือเลยเลยบอกพิมพ์ว่าตอนที่ไนท์กับต้นเฟิร์นมาก็เนี่ยแหละเนี่ยทริปนี้แหละรับน้องแล้วก็พาไปทุกถ้ำเลยแล้วก็คุยกับพี่เอ๋ว่าพี่เอ๋ต้องให้ผ่านโปรแล้วนะ
ทีมเรานะคะสลับมาขึ้นถ้ำสีทนเขาบอกว่าถ้ำนี้เดินง่ายนะคะไม่รู้ง่ายจริงไหมเพราะว่าดิฉันเนี่ยใส่รองเท้าแตะมา มีแสงไฟค่ะไม่มืด แล้วก็ดูไม่แคบเหมือนเมื่อกี้โหมีพระพุทธเยอะมากค่ะเนี่ยค่ะ
แรกๆอ่ะถ้ำนี้ไม่ได้ชื่อถ้ำสีทนครับถ้ำนี้ชื่อว่าถ้ำกี่อ่ะ
กี่ทอผ้า
ที่แรกก็เป็นถ้ำกี่แล้วก็มาเป็นถ้ำสีทนแล้วก็มาเป็นถ้ำผา
พระอาจารย์ที่เขาอยากจะสู้เมืองเขาก็เลยคิดกุศโลบายชวนคนมาเที่ยวคือเอาพระพุทธรูปมาไว้ในถ้ำให้คนมากราบไหว้บูชา
ตอนนี้นะคะเราก็ มาเคารพหลุมศพ กำนันทองม้วนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ากำนันทองม้วนมีความเกี่ยวข้องยังไง
เมษา
ตอนนั้นเพิ่นเป็นประธานสภาเพิ่นบ่ยอมเซ็นเนาะค่ะเพิ่นว่าเพิ่นได้เป็นกำนันมาก็ย้อนไทบ้านพ่อแม่พี่น้องอุ้มสู่เพิ่นเพราะว่าเพิ่นนี่อยากรักษาธรรมชาติไว้ที่ให้น้องให้ลูกให้หลานรุ่นลูกรุ่นหลานได้ทำมาหากินกับพยายามต่อต้านมาตลอดอบต.คือได้บ่พอใจเขาอยากได้เขาก็เด็ดอย่างเดียวเนาะว่าจังได๋เขาก็บ่ยอมเฮ็ดถูกต้องว่าเด็ดหัวกำนันลงแล้วก็สิสบายไปเลย
คดีกำนันนี่เนาะเป็นหยังเขาจังฟื้นฟูบ่ได้เขาไปแล้วเขาก็บอกว่ามันเบิดอายุความแล้วคดีของเรานั่นเขายัดยาใส่ให้เราหาว่าเราค้ายา นี่ให้การว่าจังไดนี่เขาพลิกแพงเบิดยายนี่ก็มิตรยานตะกี้เนาะคนผู้เดียว คนผู้เดียว เขาเขียนสำนวนจังไดเขาให้เซ็นแล้วเขาบ่อ่านแล้วเขาก็บอกว่าเอาตามนั่นเด้อพี่นางแม่นว่าเอิ้นเจ้าพี่นางเนาะ
หมายถึงว่าลมจากข้างบนมันไหลลงมาแล้วก็ออกมาทางช่องนี้ มันก็เลยเย็นก็เลยเรียกว่าถ้ำเย็นมาแล้ว โอ้เย็นจริง แต่อากาศดีมากน่านอนจริง โอ้แล้วพี่ใส่แตะเข้ามาเหรอ
ไปแต่เช้าเลยนี้
สุดยอดต้องลงไปไหมจ๊ะ ต้องลงเนาะโอเค โอ้น้ำใสมากเลย
น้ำใสจริงอ่ะ นี่เรามีอุปกรณ์
ฟันปลา เหมือนจริงรู้สึกมาก มันเป็นหินเพชรที่มันเหมือนเป็นฟันปลาเลย
ความรู้สึกหลังออกจากถ้ำเป็นไงบ้างคะดิฉันหายใจไม่ออก
สภาพเดียวกันพอๆกับตอนบาดาลแต่ว่าเบากว่าหน่อยแต่มันเย็นจริงๆนะตอนเข้าไปอ่ะก็คือถ้ำเนี้ยถ่ายอะไรไปก็ไม่เห็นหรอกนะมันไม่มีไฟมันมืด พี่ตาลเฉลยเลยว่าทำไม SYSI ถึงมาทริปนี้คะ
เพราะว่าเราอยากมาเรียนรู้อยากมาเป็นกำลังใจให้น้องๆ อยากจะสร้างพื้นที่บ้านตัวเองให้เป็นพื้นที่เรียนรู้เปิดรับนักท่องเที่ยวเปิดรับคนอื่นๆเข้ามาเรียนรู้เข้ามาเที่ยวบ้านตัวเอง
เพราะว่าดงมะไฟมันเป็นหนึ่งใน Learning Station ของ SYSI
ก็เพื่อที่จะเป็นกำลังใจแล้วก็สนับสนุนดีกว่าใช้คำว่าสนับสนุนน้องๆสร้างพื้นที่บ้านตัวเองค่ะ
นี่
เรามารอดูว่าซีซั่นที่2จะเป็นยังไงบ้าง
เพราะว่าต่อเนื่องเนาะสนับสนุนต่อเนื่อง
ใช่ค่ะอันนี้เข้าซีซั่นที่2แล้ว
แล้วว่าเป็นไงบ้างเมื่อวานกับวันนี้อันนี้คือที่สุดท้ายแล้วปะแล้วเดี๋ยวกลับไป
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างพอได้เป็นครั้งแรกที่เป็นคนนำทริป
พอได้ วันแรกที่มาเห็นพี่ๆก็รู้สึกตื่นเต้นว่าจะไปต่อยังไงวะ พอตอนที่ยังไม่ถึงวันนะพี่คือทุกคนแบบว่าเอ้ยทำได้ทำได้ผมคุยกับน้องว่าผมจะเป็นคนดูงานดูแบบว่า
ภาพรวม
ภาพรวมทั้งหมดแต่พอถึงวันจริงผมได้ไปเป็นพิธีกร <laughs> สำหรับผมงานนี้ที่ทำเองผมว่ายังไม่เต็ม100%นะพี่
เออ
คือมันยังคือเด็กๆทุกคนมันยังประสานงานกันยังไม่เข้าใจเท่าไหร่ก็ได้มาประมาณสัก 70% แต่ก็จะสู้ต่อครับจะทำให้ออกมาถึง 100% ให้ได้ครับ
กำลังใจเต็มเปี่ยมไม่มันครั้งแรกด้วยแหละใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับมันเป็นครั้งแรก
แต่ภาพรวมทุกคนก็สนุกนะถึงแม้ว่าจะชอบหลอกว่าเดินอีกนิด
ไม่ได้หรอกพี่มันแค่ถึงจริงๆ
เดินอีกนิดเดียวนั่งรถแล้วขึ้นอีกนิดเดียวพี่ก็ตาม <laughs> เป็นไงบ้างยูโอ2 วันที่ผ่านมา
เหนื่อยครับแต่สนุก
โอเค
ไม่มีคำอื่นเลย
ไม่มีคำอื่นเลย
ถามดูกี่รอบก็บอกว่าสนุก
สนุก
겠지만 우린 다 볼 수 있겠지만 사랑한 수많은 계절만큼만.
กำลังจะเดินทางกลับแล้วค่ะรีวิวทริปสั้นๆสิคะ
สนุกมากตื่นเต้นมากได้ผจญภัยมากแล้วก็เหนื่อยมากๆแต่โอเคนะ
ได้ฟังเรื่องราวของดงมะไฟแล้วเป็นไงบ้างคะ
รู้สึกว่ามันเป็นการต่อสู้อะคือเราอยู่ข้างนอกอะแต่เราสามารถหนุนเสริมเขาได้เสมอแหละก็อยากให้ดงมะไฟยังเป็นดงมะไฟอยู่
มันไม่ใช่แค่การไปเที่ยวเนาะแต่มันเป็นการ support
ใช่ support
ดีมากค่ะ ก็เป็นการท่องเที่ยวที่เปิดประสบการณ์ค่ะ สนุกน้องๆก็ enjoy กับการดูแลนักท่องเที่ยวและชอบมาก เดี๋ยวถ้ามีไว้จะมีโอกาสจะมาอีกค่ะ เราไปได้ไปนอนโฮมสเตย์2บ้านนะคะ บ้านแรกคือแม่ต้อยค่ะ แม่น่ารักมาก แล้วโฮมสเตย์คือแบบนอนหลับสบายผ้าห่มหนาตึบห้องน้ำมีน้ำอุ่นค่ะ ดีมากๆ ตอนเช้าแม่ทำกับข้าวไว้รอ เรียก3รอบค่ะ เพราะเราไม่ตื่น แล้วก็บ้านหลังที่2เป็นแม่รำค่ะ ก็ดีเหมือนกันข้าวอร่อยมากค่ะ ตอนเช้า อันนี้คือความใจดีความน่ารักของแม่ๆที่ต้อนรับนักท่องเที่ยวแบบเราค่ะ
เราได้เห็นความรักต่อพื้นที่อ่ะ คือความรักมันนำมาซึ่งการต่อสู้ที่เราจะรักษาพื้นที่ของเราไว้อะได้เรียนรู้ว่าพื้นที่ป่ามันเป็นของทุกคนจริงๆ มันไม่ใช่ของใคร เราก็ต้องรักแล้วก็ช่วยกันดูแลเนาะ เรามีกำลังใจแล้วก็มีความหวังที่จะต่อสู้ในมิติอื่นๆในเรื่องสังคมมากขึ้น
เป็นทริปที่ค่อนข้างที่จะผจญภัยประมาณหนึ่งแต่ว่ายังไหวในฐานะที่เราแบบเป็นคนที่ไม่ค่อยออกกำลังกายก็ยังไหวอยู่ถึงแม้จะปวดขามากก็ตามเท่าที่ลงชุมชนมาหรือว่าไปเที่ยวอะไรประมาณนี้มาโฮมสเตย์แม่ๆถือว่าดีมากๆเลยนะคะไปฮะ
เจอกันใหม่ทริปหน้าที่ไหนไม่รู้
Oh, I don't wanna last dance. 어쩌면 많이 울 것 같아. Waiting to get there. 나를 보고 말해줘.